เป็นว่าทุกศาสนามันมี สิ่งหนึ่ง ซึ่งประกอบขึ้นด้วยสิ่งทั้งสาม เป็นสำคัญที่สุดขาดไม่ได้ โดย เขาเปรียบเหมือนกับไม้สามอัน อิงกันตั้งอยู่ได้ ถ้าเอาออกเสียอันหนึ่งมันล้ม เอาออกสองอันทำไมต้องพูด แต่ถ้าเมื่อมันมาอยู่กันสามอันมันอิงกันอยู่ได้ไอ้สามขาเนี่ย มีอยู่ทุกศาสนาในทุกศาสนาที่เรากำลัง ถือว่าเป็นศาสนาและมีอยู่ในโลก นับตั้งแต่ศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาฮินดูหรือศาสนาไหน แม้ในครั้งพุทธกาลโน้นมันก็มี ไอ้หลักสามอย่างนี้ในทุกๆศาสนา พูดให้มันง่ายก็คือมันต้องมีผู้ค้นพบและเผยแผ่ แล้วก็มีสิ่งที่นำมาเผยแผ่ แล้วก็มีผู้รับเอาไป ศึกษาและปฏิบัติ นี่มันต้องมีครบอย่างนี้มันจึงจะเป็นศาสนา นั่นสรุปความว่าในทุกศาสนาจะมีไม้สามขาอยู่ชุดหนึ่งเสมอ นี่พูดอย่างนี้พูดเพื่อจำง่ายไม่ใช่พูดจ้วงจาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผมมันถูกด่าว่าพูดจ้วงจาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดเวลา เพราะผมนั้นชอบพูดอะไรอะไรให้ คนฟังจำง่าย ได้ยินทีเดียวแล้วจำได้ ในที่นี้จึงพูดว่าในทุกศาสนามีไม้สามขาอยู่ชุดหนึ่งเสมอ เป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จัก อย่างที่ได้พูดกันแล้วว่าในพุทธเราก็มีตรีรัตนะแก้วสามดวง นี่ผมจะพูดเรื่องนี้สำหรับในวันแรกนี้ให้เป็นที่เข้าใจ ประเด็นแรก ที่จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ กัน ในระหว่างสิ่งทั้งสามนี้ เข้าใจว่าพวกคุณก็คงจะมองเห็นได้ว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไร แต่ผมจะพูด ซ้ำให้มันง่าย ให้มันไม่ลำบากแก่คุณที่จะนึกเอาเอง ไปเจอทั้งหมด ถ้าว่าจะดูความสัมพันธ์กัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สัมพันธ์กันอย่างไร มันมีการสัมพันธ์กันในหลายแง่หลายมุม แต่ที่มุมที่ใหญ่ที่เป็นหลักสำคัญที่สุดก็พระพุทธเจ้า ก็เป็นผู้ค้นพบและเปิดเผยสิ่งสิ่งหนึ่ง และสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นก็คือพระธรรม แล้วก็ได้มอบให้แก่ ผู้ที่รับ เอาไปเป็นประโยชน์ นี่ขอให้ใช้คำธรรมดาอย่างนี้ทำความเข้าใจอย่างนี้จะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ชัดเจนและลึกซึ้งพอ ไม่เป็นแบบภาษาวัดกันแล้วผมไม่พูดอะไรแบบภาษาวัดเพื่อความขลังความศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งทำให้มันสลัว เมื่อพูดภาษาธรรมดาชัดๆลงไปว่า มันมีผู้ค้นพบและเปิดเผยสิ่งสิ่งหนึ่ง ฉะนั้นมันจึงมีสิ่งสิ่งหนึ่งขึ้นมาอีก แล้วมันจึงมีผู้ที่ได้รับประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้นขึ้นมา เห็นได้ว่ามันสัมพันธ์กันอย่างที่มันขาดไม่ได้นะถ้ามันมีผู้พบไอ้สิ่งสิ่งหนึ่งก็ไม่ปรากฏ มีแต่ผู้ค้นมันก็ไม่พบสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วถ้าว่าค้นพบแล้วไม่มีประโยชน์แก่ใครมันก็ไม่มีค่าอะไรไม่มีความหมายอะไรป่วยการ มันต้องมีผู้ได้รับประโยชน์ อย่างพระพุทธเจ้านี่ท่านทรงย้ำนักย้ำหนาว่าเป็นประโยชน์แก่ มหาชน ทั้งเทวดาและมนุษย์ คำว่าทั้งเทวดาและมนุษย์นี่ขอให้คุณถือเอาใจความว่า มันทุกพวก ที่มีอยู่ในสากลจักรวาลนี่ ใช้คำว่าเทวดาและมนุษย์ก็หมายความว่ามันทุกพวกในบรรดาสัตว์มนุษย์ที่มีชีวิตทุกพวก พูดภาษาการเมืองกันหน่อยเทวดาก็คนที่ไม่รู้จักเหงื่อ เพราะเขามีปัจจัยมากเขาไม่ต้องรู้จักเหงื่อ มนุษย์นี่ต้องเป็นผู้อยู่ด้วยเหงื่อก็ต่างกันอย่างนี้ เรามี ผู้พบ สิ่งสิ่งหนึ่ง และมีผู้ได้รับประโยชน์จากสิ่งสิ่งนั้น นั่นคือความหมายของพระรัตนตรัยหรือแก้วสามดวง แก้วดวงที่หนึ่งก็คือผู้ค้นและพบ แก้วดวงที่สองคือสิ่งสิ่งนั้นที่ถูกค้นพบ และดวงที่สามคือผู้ได้รับประโยชน์เป็นผู้มีคุณค่าสูงสุดขึ้นมา นี่ความสัมพันธ์อันนี้ไม่ต้องอธิบายกันได้แล้วมั้ง ความสัมพันธ์กันอย่างแน่นแฟ้นแยกกันไม่ได้ ในระหว่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ <coughs> ทีนี้ กิริยาอาการนั้นมันมีมากไปกว่านั้นมันจะยกมาดูเป็นตัวอย่าง ซึ่งคุณก็ฟังให้เข้าใจ ในชุดนี้จะใช้คำว่าผู้ดับทุกข์ได้ก่อน แล้วก็วิธีดับทุกข์ แล้วก็ผู้ที่ดับทุกข์ได้ตาม ดับทุกข์ตามได้ แก้วดวงที่หนึ่งคือผู้ที่ดับทุกข์ได้ก่อน และแก้วดวงที่สองก็คือวิธีดับทุกข์นั่นเอง แก้วดวงที่สามก็คือ ผู้ดับทุกข์ตามได้ นี่ก็พูดเป็นบุคคลมากขึ้น พูดเป็นเรื่องของประโยชน์มากขึ้น ทีนี้อีกสัก สายหนึ่งอยากจะพูดด้วยคำว่า ผู้ข้ามได้ก่อน แล้วก็วิธีข้าม แล้วก็ผู้ที่ร่วมข้ามได้ด้วย ไอ้ข้ามคำนี้หมายถึงข้ามน้ำข้ามทะเล คือข้ามความทุกข์นั่นเอง ใช้กันอยู่ในระหว่างศาสนาหลายศาสนาในอินเดียไม่เฉพาะพุทธศาสนานะ ในเรื่องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามวัฏสงสารนี่เขาก็มี ในศาสนาอื่นที่เป็นคู่แข่งขันกับพุทธศาสนา เราจึงว่าผู้ข้ามได้ก่อนเป็นคนแรก ก็มีวิธีข้ามมีเครื่องข้ามอะไรที่เขาใช้ แล้วก็แสดงแก่พวกอื่นที่ต้องการจะข้ามก็เกิดมีผู้ข้ามได้ด้วย นี่คือความสัมพันธ์ ระหว่างไม้สามขาในพุทธศาสนา ที่ศาสนาอื่นก็อย่างเดียวกันอีก ศาสนาที่พ้องสมัยกับพระพุทธเจ้า ก็มีอยู่เช่น เต๋าลัทธิเต๋าของเหลาจื้อ นี่เรียกว่าพ้องสมัยกันกับพระพุทธเจ้าเลย คือเพราะว่าเหลาจื้อมีชีวิตอยู่พ้องสมัยกับพระพุทธเจ้า ตามที่ เรื่องราวที่เขาเขียนไว้นะมันจะเท็จจริงก็สุดแท้แต่ว่า เชื่อกันอย่างนั้น พระพุทธเจ้านิพพานเมื่อขงจื้ออายุได้ 7-8 ปี ที่เหลาจื้อมันก่อนนั้น ในฐานะเป็นอาจารย์ของขงจื้อ เหลาจื้อจึงพ้องสมัยกับพระพุทธเจ้า นี่ลัทธิของเหลาจื้อก็มันก็มี อย่างเดียวกัน คือเหลาจื้อผู้เปิดเผย เต๋า แล้วมันก็มีเต๋าคือตัวธรรม ก็มีตัวผู้ที่ได้รับเอาเต๋าไปได้ เป็นประโยชน์ได้ นี่ก็เรียกว่าก็มี เรื่องอย่างเดียวกัน รูปแบบเดียวกัน ถึงเรื่องความสัมพันธ์ของไม้สามขา ที่ต้องมีอยู่ใน ลัทธิใด ที่เรียกกันว่าศาสนา เราเห็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สัมพันธ์กันอย่างนี้ ทีนี้เพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไปเกี่ยวไปถึงศาสนาอื่นที่มีไม้สามขาเหมือนกันอย่างที่ว่าแล้ว อย่างในศาสนาคริสเตียนซึ่งเราชาวพุทธควรจะรู้ไว้บ้าง เพื่อเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจแก่กันและกันเพื่อช่วยกันทำโลกนี้มีสันติภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เข้าใจ ลัทธิศาสนาของเพื่อนมนุษย์ ที่เป็นลัทธิอื่นบ้าง ศาสนาของพวกเซมิติก ก็มีพระเจ้า ในฐานะเป็นพระบิดา เรียกว่า God the Father แล้วก็มี พระวิญญาณ นี่กล่าวตามที่เขาใช้กันอยู่ในประเทศไทยเวลานี้ เรียกว่าพระจิตหรือพระวิญญาณ ภาษาที่ภาษาอังกฤษฟังแล้วน่าตกใจเขาใช้คำว่า Holy Ghost Ghost ที่แปลว่าผี นั่นที่หมายถึงวิญญาณ Holy Ghost นั่นคือพระจิตหรือพระวิญญาณ ซึ่งสิงสถิตอยู่กับพระเจ้า ก็คือพระจิตของพระเจ้าก็ได้ แล้วก็มีพระบุตร God the Son คือพระเยซูเป็นต้น ก็มีพระบิดาพระจิตพระบุตร พระบิดาก็คือต้นกำเนิดทั้งหมด เป็นผู้สร้างเป็น the first cause เป็นปฐมเหตุ แล้วก็มีพระจิตพระวิญญาณนี่ ผมพิจารณาดูแล้วมันตรงกับคำว่าพระธรรมนั่นเอง คือไม่ใช่หมายถึงผีสางอะไร หมายถึงคุณธรรม คุณค่าคุณธรรมหลักธรรมหลัก ประพฤติปฏิบัติอะไรก็ตามเขาเรียกว่าพระจิต ตรงกับคำว่าพระธรรม ผมอธิบายอย่างนี้พวกคริสเตียนบางคนเขาสั่นหัว เพราะเขาอยากให้เป็นอะไรที่มันศักดิ์สิทธิ์กว่านั้นเราพูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องกับพวกคริสเตียน เพราะเขาไม่ค่อยยอมให้ลดความศักดิ์สิทธิ์ของเขาแม้แต่สักนิดเดียว จะมาพูดเป็นธรรมดาไม่ได้ แต่นี้ผมพูดกับพวกคุณผมก็พูดอย่างที่ผมรู้สึกว่าพระจิตหรือพระวิญญาณคือพระธรรมนั่นเอง ซึ่งมันอยู่กับพระบิดา นี่พระเยซูพระบุตร นี่คือผู้ที่เป็นสื่อทำให้พระวิญญาณหรือพระจิตนั่นมาถึงประชาชน